วันนี้มาอยู่ที่คลองแพรกษาเหมือนเดิมนะครับมากับ น้ำมงนะครับเป็นเพื่อนตกปลากระพง แก๊งบ้านสวนนะก็วันนี้มาตกปลาช่อนคลองนะกด subscribe ลุยนะครับ
กัดละ อุ้ย กัดแล้วกัดแล้ว <laughs> นี่นะตัวนี้เป็น ปลายางสไนเปอร์นะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะตัวนี้ ปล่อยไปนะครับ เฮ้ยกัดอีกแล้ว โคนเสาไฟนี้มีเปล่า อุ้ยกัดกัดแล้ว กัดอีกแล้ว แต่สายผมเป็นขุยเนี่ยจะวัดขาดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ขาดจริงๆด้วย ไม่วิ่งนะ อยู่ด้วย อ่า โดนไปอีกหนึ่ง อุ้ย อีกหนึ่งตัวนะ เป็นหนอนยางสไนเปอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ หนอนยางสไนเปอร์นะ เผื่อใครอยากลองหามาใช้นะครับเช็คตึงแล้ววัดได้เลย อยู่เอ้า เรามีเยอะนะนี่หนอนสไนเปอร์นะครับนี่ จัดไป บอกแล้วหนอนเท่นี่ ทางหางมันนี่เกี่ยวลงนี่ โอ้โหไม่อยู่หาง เอ้ยเฮีย
สวัสดีนะครับนันนาสายตกนะครับวันนี้มาอยู่ที่คลองแพรกษาเหมือนเดิมนะครับย่านแพรกษานี่แหละนะครับแถวตลาดสังกะสีนะ วันนี้มากับ น้ำมงนะครับเป็นเพื่อนตกปลากระพง แก๊งบ้านสวนนะที่ กำลังดังๆในสมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เจ้าของบ่อไม่ทำสักทีนะอยากเข้านะครับนะก็วันนี้มาตกปลาช่อนคลองนะ มาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดินวันหยุดชิวๆนะ ว่ากันนะครับกด subscribe ลุยนะครับ
อ่ะวันนี้ก็มากับอุปกรณ์ชุดเดิมนะครับลาพาร่าสโนเวทหกสิบสองความยาวหกฟุตสามนะครับ แล้วก็ รอก ได้ว่า Alpha A นะครับ รอบ เจ็ดจุดสอง นะครับเป็นปีเก่านะ แล้วก็ทำคลิกเสียง อย่างนี้นะครับมาจากน้าโต้งเรียวเล็กเซเล็กช็อปนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็น สไนเปอร์นะครับเป็นหนอนยาง กัปเทลนะครับหางกัปเทลแล้วก็ตะกั่ว สามจุดห้า กรัม นะ อ่ะนี่นะน้ำมงนะครับ เป็นชาวแก๊งบ้านสวนสมัยก่อนที่บ่อดังๆกันนะในสมัยก่อนแต่ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วนะเจ้าของบ่อรวยแล้วไงไม่ทำละ
เป็นตำนานไปแล้ว
เป็นตำนานละนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น้ำมงนี่ก็เพิ่งเคยมาเดินนะช่อนคลอง เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าจะ เทรนอะไรเพิ่มบ้างนะครับ นะ อันนี้เขาลอกใหม่นะตอนผมมาเดือนน่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วอ่ะมันยัง ผักตบเต็มเลยนะแบบไม่มีช่องให้ตกเลย อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็ตีเน้นเข้าตามริมๆนะครับตามรูอย่างนี้นะ นี้นะ แล้วก็ตามขอบสะพานอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ตามรูอย่างเงี้ย เนี่ย บางทีเหยื่อตกพื้นกัดเลย กัดเหรอ อ๋ออันนี้อันนี้ขี้เลน ถ้าปลากัดมันจะเป็นฟองเป็นกลุ่ม จุดไหนมีตัวตีลงอย่างนี้ปุ๊บอะลากไม่เกินสองคืบสามคืบอะบับ กัดเลยเออ มันไม่มีตัวนอนนี่เฉย กัดแล้วนะ น้ำมง กัดละ เฮ้ย ตัวเล็กวิ่งย้อนขึ้นมานี่เลย ไม่อมเลย ได้แค่หาง โอ้โหเหยื่อแทบพัง นี่เส้นนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันรกนะเขาบอก ยังไม่โดนกัดแบบว่าจังๆสักทีเลยนะ มีตัวขยับเห็นไหมเมื่อกี้ฝั่งโน้นอะ ในรูนั้นอะ ไม้แบบนี้ต้องกบยาง เฮ้ยนั่นไงนั่นไง แต่ไม่รู้ว่าใช่ปลาช่อนไหมขึ้นตบ เอ้ยเฮีย เบรกลื่น จะยกเสือกเบรกลื่น อะไรกันครับเนี่ย ปลดแบบ automatic อุ้ย กัดแล้วกัดแล้ว วิ่งเข้าใต้สะพานนะ <laughs> วิ่งอ้อมเสาอ่ะ โอ้โห ตัวกำลังดีเลยนะครับ แจ๋วเลย นี่แหละลากดูเลียดเลียดดู นะเอาเปล่า ตัวดีอยู่นะ เอาไปทำกินเปล่า ปล่อยนะ นี่นะตัวนี้เป็น ปลายางสไนเปอร์นะครับเอ้ยหนอนยางดิหางกับนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะตัวนี้ คือ ปล่อยไปนะครับ เฮ้ยกัดอีกแล้ว โอ้ย ตัวเล็ก ยังไม่ทันอมเลยนะ นี่นะ ปลายางสไนเปอร์หรือหนอนสไนเปอร์นะครับ หนอนหางกับนะ ผมชอบใช้เพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับ ตีกอตีลากตีเจอกัดหมดนะครับหางมันผิวนะ กัดได้มันเข้าใต้เสาอย่างเดียวนะครับเมื่อกี้พันประมาณ สองสามรอบนะเมื่อกี้ ดีนะลากออกมาได้นะ โคนเสาไฟนี้มีเปล่า อุ้ยกัดกัดแล้ว กัดอีกแล้ว แต่สายผมเป็นขุยเนี่ยจะวัดขาดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ขาดจริงๆด้วยมาตีเอาหน่อยนะมงไปเร็ว มาเกี่ยวเอาหน่อยเร็วเร็วเร็ว เนี่ยสายผมเข้าปูนเนี่ยขาดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หลังจากที่ขาดไปนะครับ ก็เฮ้ยกัดอีกแล้ว ไม่วิ่งนะ อยู่ด้วย ตีไม้แรกนะหลังต่อช็อก <laughs> หลังต่อช็อกโดนอีกแล้วนะไม้แรกเลยนะ ไอ้น้ำมงตกยังไงเนี่ย อ่า โดนไปอีกหนึ่ง นี่นะหนอนสไนเปอร์ เป็น หนอนยางหางกรับ นะครับ ปลาช่อนนี่ อดใจได้ยากนะบอกเลย แถวต้นมะพร้าวก็กัดดี <laughs> ขาดแน่นอนดอกนี้ ลองดูค่อยๆดึงออกมาเบ็ดมันยังไม่เปิด เออ เออนั่นแหละ เออเออ ถ้าดึงเลยอ่ะติดเพราะเบ็ดจะเปิด เช็คดูตัวเบ็ดด้วย เอ้ยปกติรูนี้ไม่พลาดนะเนี่ย อุ้ย โอ้ยถ้านะเอาก็สองตัวแล้วเนี่ย นี่ หยอดเข้าไปตรงนี้นะครับกัดเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะ เป็นหนอนยางสไนเปอร์เหมือนเดิมนะครับหนอนยางหางกลับนะครับแปดเซน นะ อันนี้บอกเลยว่าใช้อะไรเขาไม่ได้สปอนด้วยนี่ สุดยอดเป็นหลัก นะ ประมาณนี้นะครับ นี่มันต้องแย่นะโมงมันต้องแย่ ไม่แย่ไม่กัดนะ เอ้ย แมตช์แรกมันต้องโดนหน่อยนะสักตัว นี่นะ หนอนยางสไนเปอร์นะ เผื่อใครอยากลองหามาใช้นะครับ ข้ามท่อมาเมื่อกี้ใส่เลยปั๊บ ไปไปไปเดินก่อนผมให้เดินก่อนนี่ตรงนี้นี่ใต้ต้นตีนเป็ดอ่ะก็มีตัว พยายามตีดู ปลายหญ้าแถวปลายหญ้าอะไรเงี้ย นี่นะเมื่อกี้ผมฟิป ฟิปเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ พ้นออกมากัดเลยนะครับน่าจะอยู่ใต้ ตอมะพร้าวนี่นะ มาทุกครั้งมันต้องโดนนะอย่างที่บอกนะ บ่นได้ไม่นานเมื่อกี้ เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ ปลาเยอะนะครับคลองเส้นนี้นะ ทะลุซอยสบุญชัยสามสิบได้นะ ไปไปยาวๆเลยนะไปโผล่นู่นเลย มันมีหลายคลองนะตัดตัดกันนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกคลองอะไรนะ แต่เข้าตรงซอยพัฒนาสุขนะครับพัฒนาสุขสี่นะ ซอยสี่ สวย มันต้องแหย่นะครับต้องล้วงหน่อยนึงมันถึงจะกัดนะ อ่ะโคนเสาไฟอ่ะสวย โอ้โหตัวเบลอเลย <laughs> โคตรใหญ่อะตัวเนี้ยอยู่ข้างในอะขึ้นกัดต่อหน้าเลยอะ ทำยังไงจะตีเข้าไปได้อะประเด็นอะอ๋อพอได้อยู่นะ เหมือนกัดว่ะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ สวย ยังขยับอยู่เลย ใหญ่มากใหญ่มาก ดูนี้ผมจะ เอาตัวมันได้เปล่าเนี่ยตีเข้าด้วยดอกเนี้ย โอ้โหขยี้อยู่นานก็ไม่เอาเฮ้ย เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็กลับแล้วนะ โอ้สายเบ็ดใคร สวย ปลาไปไหนหมด น้ำมงกัดนะครับน้ำมงกัด เช็คเลยอย่าปล่อยนานอย่าปล่อยนาน เช็คตึงแล้ววัดได้เลย อยู่เอ้า แม่งคายก่อน นี่แหละถ้าเราส่งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวดีดออก โอ้โหโดดโหยงเลย <laughs> ไหนๆเอาเอาปลายสายมาให้ผม อ่าเปิดหน้าล็อก เอาเอาปลายสายมา ตัวแม่ง ประมาณกันหมดเลยปะ น่าจะพันมาอย่างเงี้ย เฮ้ยออกแล้ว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  โดดโหยงเลยนะครับ เรามีเยอะนะนี่หนอน sniper นะครับนี่ จัดไป บอกแล้วหนอนเท่หนอนเท่ ถ้าตีจิ้มโดนที่มันอยู่นะโอ้โห กัดหมดอ่ะ ฮะ อ๋อเวลาเกี่ยว เวลาเกี่ยวใช่ไหมก็ นี่ ทางหางมันนี่เกี่ยวลงนี่ คว่ำหางมันลงเออนี่ กัดแรงไหมเมื่อกี้ กึ๊บเดี๋ยวนะ จะไม่กัดแรงหรอก กึ๊บนิดเดียว
อ่ะก็มาโผล่ที่ข้างสังกะสีเหมือนเดิมนะครับ นะวันนี้ก็มากับน้ำมง น้ำมงก็โดนกัดไปทีสองทีนะแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ นะส่วนผมก็โดนกัดไปหลายทีได้สองตัวนะแค่นั้นนะครับ ก็ ไว้แก้ตัวใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับก็ส่วนวันนี้ก็พอแค่นี้นะโอกาสหน้าไปที่ไหนก็เจอกันใหม่แล้วกันนะครับสวัสดีครับ